ส่งงานครับ Toyota Vios Gen 3 นะครับล้อ 15 ท่อใบหนึ่ง คันนี้จัด remap นะครับ ไอ้ยา อ่ะคันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะจูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน e20 นะฮะ หัวฉีดเดิมนะไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ โอเค ก็สายโตโยต้าเขาก็จะเปลี่ยนหัวฉีดแดงกันเนาะ ใช้ e20 หัวฉีดเดิมได้เลยครับจูนพอแล้วจบนะฮะ ไม่ต้องเพิ่มหัวฉีดนะ ตัดรัวเป็นปืนกลเลย โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีส่วนของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ใช่จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสายโตโยต้ากันสำหรับ Vios Gen 3 นะครับล้อ15ท่อใบหนึ่งน้ำมัน E20 เกียร์ออโต้เป็นยังไง โอเคเดี๋ยวรอพี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะก็สำหรับโตโยต้านะครับ เวลาต่อเกียร์ห้อยนะฮะจูนแล้วต่อเกียร์ก็หายห้อยแล้วนะครับ โตโยต้าปลายชอบติดหนานะฮะ โอเคไป เจอน้ำ <laughs> ขึ้นมา120ไวมาก นะฮะ ก็ โอเคพอก่อนมีรถ นะฮะอ่ะโอเคลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Toyota Vios Gen 3 นะครับ ลองดูครับคันนี้น้ำมัน E20 ล้อ15ท่อใบหนึ่งนะฮะลองดูครับว่า อัตราเร่งแตกต่างจากรถท่านยังไงนะครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ ก็ สำหรับ P-Tuned นะครับจูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นนะครับ เปลี่ยนเกียร์มาเกียร์ออโต้ไปเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาไปเกียร์ออโต้นะครับหรือ ท่านที่ติดตั้งเทอร์โบมานะฮะจะจูนของเดิมก็ คิดค่าจูนใหม่นะครับ โอเค ก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73นะครับ อยู่หน้าปากซอย นะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7รับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลไปหมดนะฮะต่างจังหวัดผมก็ไป นะครับบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ ต่อเกียร์นุ่มนะครับ มีแรงถีบส่งต่อด้วยนะฮะ ไม่ห้อยเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Vios Gen 3 นะครับ ล้อ 15 ท่อใบดึง หัวฉีดเดิม น้ำมัน e20 ครับ ขอบคุณครับ